สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแฟนๆค่ะโรงพยาบาลมาสเตอร์พีซทุกท่านเลยคุณผู้ชมค่ะไลฟ์สดนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะนอกจากนะคะจะทักทายหมอเป็ดแล้วค่ะที่สำคัญเลยทักทายสาวสวยอยู่ตรงหน้าน้องลิตเติ้ลด้วยนะคะพี่เนยของเรานั่นเองคุณผู้ชมค่ะคุณเนยปภาดานะคะดารานักแสดงชื่อดังช่องเจ็ดสีคุณผู้ชมค่ะวันนี้มาเจอกันค่ะที่มาสเตอร์พีซของเราคุณผู้ชมค่ะเรียกว่าเป็นการอัปเดตความสวย
ค่ะ ใช่ค่ะ
สามเดือนแล้วคุณผู้ชมค่ะหลังคนไข้นะคะทำการนะคะปรับโครงสร้างจมูกด้วยเทคนิค
ไวมาก
open ค่ะและทำการเสริมหน้าผากกับหมอเป็ดค่ะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านของเรานะจ๊ะคุณผู้ชมนะสามเดือนแล้วพี่เนยค่ะ happy ไหมเอ่ย
happy มากจริงๆต้องบอกว่าเป็นสามเดือนที่ยุบค่อนข้างเร็ว
อ่ะ
แบบว่าคือรู้สึกว่าสามเดือนเป็นหน้าก็เข้าที่แล้ว
ค่ะ
ใช่คือคืออย่างจมูกเลยเนี่ยเป็นเคสแก้
อ่า
ก่อนหน้านี้เราเราเราก็จะรู้อยู่แล้วว่า step ของจมูกมันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้แต่ว่าการทำครั้งนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นการแก้ที่มันเข้าที่เร็วมากเร็วกว่าที่เราคาดคิดไว้อีกแล้วก็ผลลัพธ์คือออกมา happy มากจริงๆต้องขอบคุณคุณหมอ
เลิศม
คือคือมา
ครับ
าก
ทุกครั้งก็จะขอบคุณคุณหมอทุกครั้งเพราะว่า
ยินดีครับ
เพราะว่าตอนที่มาทำเนี่ยเราก็คุยกันอย่างละเอียดแล้วเราก็เชื่อใจคุณหมอด้วยเพราะว่าอย่างตอนที่ที่ทำเนี่ยก็คือให้คุณหมอตัดสินใจเลยว่าโอเคเราชอบแบบนี้พอคุณหมอทำปุ๊บเอาที่คุณหมอว่าสวยเลยนะเราก็จะบอกหมอว่าอันไหนถ้าหมอว่าดีเอาเลยค่ะ
เอาละหมอเลยแล้วพี่สาวมีฟีมีเรฟมาให้คุณหมอไหม
ใช่เอาตามนั้น มีค่ะจริงๆมีเล็บมาให้คุณหมอแล้วก็เราก็คุยกันว่าถ้าเกิดมันแบบตอนที่คุณหมอทำอยู่อ่ะอันไหนที่พอวางวางไปแล้วใส่ไปแล้วคุณหมอว่าโอเคคือเอาอันนั้นเลยใช่
เอาอันนั้นเลยก็คือตามใจหมอเลยคุณผู้ชมค่ะแล้วก็รังสรรค์ออกมาได้สวยแบบนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ตาม ใช่
ทำยังไงคุณผู้ชมค่ะให้เหมือนไปทำที่เกาหลีนะคะเพราะว่าทรงสวยมีความละมุนแบบนี้เลยคุณผู้ชมจ๋า
มากกว่านั้นค่ะน้องเติ้ลขาคุณเนยเคยไปต่างประเทศแล้วทำ
ยังไงคะ
ใช
ที่ต่างประเทศแต่ไม่บอกไม่บอกนะว่าประเทศ
่
อ่ะอ่
ไหน
ใช่
จะบอกว่าประสบการณ์ในการทำที่ต่างประเทศและที่ไทยต่างกันยังไง
า ยังไงบ้างคะพี่สาว
ต่างกันคือคือเราต้องบอกก่อนว่าหลายๆคนก็จะได้ยินว่าไปต่างประเทศแล้วจะจบแต่ซึ่งมันก็อาจจะมีเคสที่จบและไม่จบซึ่งเคสเนยนั้นเป็นเคสที่ไม่จบเพราะว่า
อ่า
จมูกที่เราทำเนี่ยมันเอียงมันแล้วมันเอียงค่อนข้างเยอะคือเอียงทำให้รูจมูกเนี่ยไม่เท่ากันไปเลยคือเอ็นไปอย่างนี้เลย
เบี้ยวอย่างชัดเจนเลย
เบี้ยวอย่างชัดเจนทำให้ทำให้การทำงานของเราเนี่ยค่อนข้างยากเพราะว่าเราเป็นนักแสดงเนี่ยมุมหน้ามันมันต้องได้ทุกมุมทั้งมุม
อ่ะ ถูก ต้องเป๊ะทุกองศาเนาะพี่สาวเนาะ
ใช่ทั้งมุมข้างมุมเสยมุมเงยอะไรมันต้องได้หมดซึ่งตรงเนี้ยมันก็เป็นปัญหาเราก็เลยอ่ะต้องหาแล้วว่าที่ไหนที่มีคุณหมอเก่งที่ไหนที่เราทำแล้วมันจะจบจริง
เออ ค่ะ
ซึ่งที่นี่ค่ะ
เลิศมากคุณผู้ชมค่ะไว้ใจหมอเป็ดได้เลยคุณหมอเป็ดค่ะย้อนอดีตกันดีกว่าว่าเคสของคุณเนี่ย story เข้ามามีความเป็นมาอย่างไงบ้างคะหมอเป็ด
โอเค ครับ เอ่อครับ ก็ต้องรบกวนนิดนึงนะครับก็ขออนุญาตแกงนิดนึงนะครับ
แกงคนไข้นิดนึงคุณผู้ชมค่ะย้อนอดีตกันนิดนึงนะคะคุณผู้ชมนะ
มัน คือของคุณเนยเนี่ยโจทย์ที่ที่มา consult เราเนี่ยนะครับก็เป็นแบบที่คุณเนยบอกนะครับคือหนึ่งต้องแก้ไขไอ้ที่แกนที่เอียงเนี่ยให้ให้ตรงก่อนนะครับอันที่สองก็คือให้ปรับแกนที่เอียงเนี่ย
ค่ะ อืม
ให้ยาวขึ้นอีกนิดนึงนะครับแต่ว่าคุณเนยจะบอกว่าต้องไม่ให้หน้าเปลี่ยนมากเพราะว่ามันเออมันเกี่ยวกับเรื่องงาน
อ่า
ใช่ใช่
แสดงใช่ไหมครับจะจะแบบ totally change หรือเปลี่ยนลุคเลยเนี่ยมันมันจะไม่เป็นคุณเนยแบบเดิม
ใช่เราก็อยากอยากให้
คือจะต้องทำให้สวยขึ้นแต่ว่ามีเข้าโครงหน้า
ใช่
เข้าโครงเดิม
เดิม
ใช่
อยู่
ใช่ครับอืม
คือไม่ได้แบบว่าทำปุ๊บเราเป็นอีกคนไปเลยแต่เราเป็นคนเดิมที่สวยขึ้นดูดีขึ้น
อืม
ดังนั้นถือว่าตรงเรฟนะคะเพราะคอแล้วคือตรงเลยคุณผู้ชมค่ะก็คือยังคงความเป็นคุณ
ตรง
ครับใช่ครับ
เนยอยู่แต่สิ่งที่มันเพิ่มขึ้นคือความสวยนั่นเอง
ใช่ครับแล้ว
ใช่คือคือคือต้องบอกว่าสิ่งที่เห็นได้ชัดเลยเวลาเราเข้ากล้องเนี่ยเราเห็นเลยว่าหน้าเรามีมิติขึ้นแล้วที่เนี้ยมันแต่ก่อนเนี่ยเราจะหันได้แค่มุมเดียวจะต้องเป็นมุมเนี้ยแหละที่ฉันจะรอดแต่ตอน
อืม อืม
อ่ะ
เนี้ยก็คือเอาสิฉันรอดหมด
รอบ
อืม
เออ
นี้รอบนี้ถ้ามีมุมดื่มไวน์ก็รอดนะจ๊ะเพราะมุมเงยไม่เบี้ยวไม่เอียงแล้วนะคุณผู้ชมนะ
รอดหมดรอดหมดใช่
ครับก็ดังนั้นให้ดูรูปก่อนนะครับอันนี้คือรูปก่อนทำนะครับจะเห็นว่าเอออันนี้อันนี้คือรูปที่คุณเนยบอกมีปัญหามากที่สุดนะครับคือมุมเงยนะครับจะเห็นว่า
อ่ะ ค่ะ อืม อ่า
columella นี่เอียงไปทางด้านซ้ายชัดเจนนะครับทำให้ปลายจมูกหรือที่เรียกว่าทิปเนี่ยมาอยู่ทางด้านซ้ายด้วยนะครับ
อืม
ถ้าทิปมาอยู่ทางด้านซ้ายเมื่อวัดแล้วเนี่ยก็ตัวโครงสร้างก็จะเอียงมาทางด้านนี้หมด
อ๋อ
นะครับ อันนี้จะมาให้ดูรูปด้านข้างนะครับรูปด้านข้างเนี่ยคือ
ค่ะ
คือติติตรงนี้นิดนึงว่าเวลามันมัน slope แล้วตรงนี้หักหักมุมค่อนข้างเร็วเกินไปนะครับแล้วก็ตรงนี้
อ่า
ตอนพุ่งขึ้นเนี่ยมันก็จะเป็นมุมอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับก็เลยไม่ดูไม่
ค่ะ
smooth นะครับ
ไม่รับกันนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ
ครับ รูปด้านข้างอันนี้ก็เลยทำให้เราฟ้องเราอีกอย่างหนึ่งนะครับขอโทษทีนะครับคือ
ได้เลยค่ะ
คือลักษณะของกะโหลก
นะ
หน้าผาก
ศีรษะหน้าผากเนี่ยตรงนี้มันมัน dimpling มันคือมันบุ๋มลงนะครับ
อ่า
นี้จะทำยังไงให้สวยเนี่ยก็เลยตอนนั้นก็เลยนอกจากจะปรับโครงสร้างของจมูกทำให้ตรงแล้วก็ทำให้จมูกยาวขึ้นพุ่งขึ้นด้วยนะครับทีนี้ก็ต้อง มีหน้าผากมารับด้วยนะครับเป็นเป็นรูป
อ่า
S curve นะครับเป็น lazy S curve อย่างนี้ถึงจะสวยนะครับ
อ่า
ก็อันนี้คือรูปปัจจุบันนะครับนี่เพิ่งถ่ายเมื่อ
กำลังดีเลยคุณผู้ชมค่ะ
เนี่ยครับมันจะต้องเป็นลักษณะของ S curve อย่างนี้นะครับจะรับลงมาแล้ว เราก็สามารถแก้ไอ้ไอ้มุมที่มันหักลงตรงนี้กับตรงนี้เนี่ยให้มันดู smooth ขึ้นแล้วก็ทำให้จมูกยาวขึ้นแล้วก็พุ่งขึ้นได้นะแบบนี้นะครับ
เลิศมากคุณผู้ชมค่ะย้ำว่าสามเดือนเท่านั้นนะคะในเรื่องของความละมุนเนี่ยตอนนี้พี่สาวให้คะแนนเท่าไหร่บ้างยังไงบ้างอัปเดตหน่อยค่ะ
โอ้โหถ้าถ้าเกิดว่าเต็มสิบให้สิบห้า
ว้ายเลิศอะต้องยอมจริงๆนะคุณผู้ชมนะเพราะว่าขออะไรไปก็ได้อย่างนั้นเลยคุณผู้ชมค่ะใน่แง่ของพี่เนยอะคุณหมอขาหน้าผากเนี่ยถือว่าละมุนกำลังดีเลยเสริม
ใช
ใช่ครับ
ด้วยขนาดกี่มิลคะคุณหมอคะ
เออใส่ไว้ประมาณ สี่จุดห้า มิลครับครับคือความหนานะครับแต่ว่า
สี่จุดห้ามิลนะคะคุณผู้ชม อ่า
ลักษณะที่ที่ดีคือคุณเนยจะต้องยอมรับเลยว่าเป็นคนที่มีโครงสร้างใบหน้าสวยอยู่แล้วนะครับ
เลิศ
ความยากก็คือจะทำยังไงให้ให้เติม เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันยากกว่าทำ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ให้มาเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าดังนั้นคุณผู้ชมค่ะมาปรึกษาก่อนได้นะพี่พี่นะ
เยอะนะครับ ครับ
สวยแล้วก็สวยขึ้นได้อีกเนาะพี่เนยเนาะคุณผู้ชมค่ะกว่าจะมาถึงวันนี้ค่ะตัวเองค่ะเราศึกษาข้อมูลนานไหมพี่สาว
จริงค่ะ โอ้จริงๆนานมากเรายิ่งเรื่องหน้าผากเป็นอะไรที่เนยกลัวมากเพราะว่าเนยไม่เคยฉีดฟิลเลอร์ไม่เคยทำอะไรกับหน้าผากเลยแล้วเราก็รู้สึกว่า เราก็จะได้ยินว่าทำออกมาแล้วบางทีแบบเป็นปลาทองเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันเออเป็นปลาหมอเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้ยินเยอะแล้วเราก็เคยเห็นเคสที่ทำแล้วเออมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆจริงๆเรา
อ่าเป็นปลาหมอ อ่ะ
concern ยิ่งกว่าเรื่องจมูกอีกเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่ที่เราจะแบบ
เสริมเลย
ทำอะไรกับหน้าผากของเราเลยแต่ว่าเราก็หนึ่งคืออย่างที่เนยบอกคือเนยเชื่อใจเชื่อใจที่มาสเตอร์พีซเชื่อใจหมอเป็ด
อ่ะ ค่ะ
ขอบคุณ
อ่ะ
คือใช่คือเนยคุยคุยกับหมอเลยว่าตอนแรกอะต้องยอมรับว่าพอคุณหมอบอกว่าสี่มิลเราเริ่มตกใจแล้วแบบอุ้ย
มากครับ
จะใหญ่ไปหรือเปล่า
ตายแล้วมันจะใหญ่ไปหรือเปล่าอะไรแต่หมอบอกว่าไม่ใหญ่มันไม่ใหญ่พอพอมันวางปุ๊บแล้วพอมันเข้ากับเราเนี่ยมันสวยเลยซึ่งเป็นอย่างที่คุณหมอว่าค่ะ
เป็นคือบอกว่าเลย
ใช่เพราะฉะนั้นคือไม่ต้องกังวลสำหรับใครที่จะมาที่
อ่ะ
Masterpiece เนี่ยอ่ะเรามีสิ่งที่เราชอบแล้วหนึ่งแล้วเรามาปรึกษาคุณหมอคือคุณหมอก็คุยกันได้เลยเราชอบแบบไหนอะไรยังไงแล้วคุณหมอก็จะแนะนำให้ตรงกับที่เราต้องการและที่คุณหมอคิดว่ามันดีแล้วมันเหมาะกับเราจริงๆ
อ่ะที่สำคัญเลยสำหรับสาวๆยุคใหม่ด้วยคุณผู้ชมค่ะการเสริมหน้าผากไม่มีแผลบริเวณใบหน้าเนาะพี่สาวเนาะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ใช่ บางทีนี่คือแบบไปไปงานมาช่างผมถามว่าแผลอยู่ตรงไหน
เพราะ แผลอยู่ตรงไหน
ใช่ ช่างหน้าช่างผมถามว่าไม่ไปไปไปทำหน้าผากมาแล้วแผลอยู่ตรงไหนหาแผลไม่เจอ
อ่ะ เราใช้เป็นการส่องกล้องคุณหมอเป็ดค่ะสอบถามนิดนึงเป็นความรู้ผู้ชมทางบ้านเนาะการเสริมหน้าผากเนี่ยการส่องกล้องดีไงบ้างคะคุณหมอ
คือการส่องกล้องเนี่ยมันจะลดลด ความยาวของแผลนะครับแผลเนี่ยจะแค่สองสามเซนนะครับอยู่บริเวณตรงตรง
อืม อ่ะ
หลัง
ขออนุญาตนะคะ
ผมเข้าไปข้างในนะครับ
ใช่คือคือน้อยมาก
น้อยมากคุณผู้ชมค่ะเทียบไม่เห็นเลย
ครับ แล้วก็เป็นแผลเดียวนะครับแล้วเป็นแผลที่ไม่รบกวน เส้นผมก็คือไม่ทำให้ผมร่วง
ใช่
อ่า
แน่นอนนะครับแล้วก็ครับอีกอย่างหนึ่งก็คือการส่องกล้องเนี่ยเราจะ
เลิศมาก
เลาะหรือทำทำช่องว่าง ขนาดพอดีกับซิลิโคนที่เราจะใส่แล้วมัน precise มากก็คือมีความแม่นยำสูงนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือป้องกันไม่ให้มีการบาดเจ็บของเส้นประสาทที่เลี้ยงบริเวณหนังศีรษะทั้งหมดนะครับ
อ่ะ อ่า แน่นอนแล้วคือว่าให้ความแม่นยำเกี่ยวกับคุณหมอเป็ดในการทำเคสคุณผู้ชมค่ะพร้อมทั้งความปลอดภัยของตัวพี่เนยเองด้วยคุณผู้ชมนะหัตถการในครั้งนี้ย้ำนิดนึงคุณผู้ชมทางบ้านค่ะว่าเราคำนึงถึงความปลอดภัยของให้เป็นอันดับแรกนะคะก่อนทำค่ะเราจะมีการดมยาหรือวิสัญญีแพทย์ค่ะพี่พี่ค่ะดังนั้นมีคุณหมอเป็ดหนึ่งท่านคุณผู้ชมวิสัญญีแพทย์อีกหนึ่งท่านพร้อมทั้งพี่ๆเหล่าทีมพยาบาลอย่างครบครันนะคุณผู้ชมนะคุณจะได้ความสวยไม่พอค่ะจะได้ความปลอดภัยควบคู่ไปด้วยซูมกันให้ดูชัดๆแบบนี้เลยคุณผู้ชมค่ะความละมุนนะคุณผู้ชมนะจมูกพร้อมหน้าผากคุณผู้ชมค่ะทรงกำลังดีเลยนะคะเกาหลีเกาใจหวานๆแบบนี้เลยค่ะยังไงใครที่อยากได้ทรงสวยๆแบบนี้คุณผู้ชมค่ะไว้ใจได้เลยให้หมอเป็ดดูแลและ
ชอบมีคนชอบมาบอกว่าเสริมหน้าผากเราแสกกลางไม่ได้ดู
ยังไงคะแม่ นี่
ให้ดูเลย
วันนี้เป็นเคสตัวอย่างเลยคุณผู้ชมค่ะโชว์กันให้ดูเลยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าไม่เห็นแผลจริงๆนะคะ พี่ๆนะขออนุญาตคุณเนยนะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ โชว์แผลไปเลยค่ะ
มองไม่เห็นแผลเลยค่ะ คุณผู้ชมอ่ะ
ใช่
ไม่ต้องกลัวเลยค่ะเพราะว่าเนยเป็นคนชอบแสกกลางมาก
อ่า
คือทุกงานไหนที่ต้องทำผมนี่แสกกลางตลอดเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องแผล
ถือว่าถูกใจเราเลยเนาะพี่สาวเนาะอ่ะดังนั้นวันนี้ค่ะอยู่กับพี่น้ำเชี่ยวคนสวยคุณผู้ชมค่ะอยากทักทายนิดนึงสวัสดีค่ะพี่สาว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มีโปรโมชั่นดีๆไงให้กับผู้ชมบ้าง
มีโปรโมชั่นแต่เราจะไม่บอกในไลน์นี้แต่อยากให้ add ไลน์กันมา
รีบเลย
บอกเลยคุณเนยคุณเนยสวยมากพอเห็นเลยว่าโอ้โหว้าว
อ่ะ คืออยากจะบอกว่า
ว้าวเลย ว้าวเลย
นางฟ้าไม่ได้มีแค่บนฟ้าเนาะเพราะว่านี่นางฟ้าเดินดินมีนะจ๊ะคุณผู้ชมนะที่มาสเตอร์พีซของเรานั่นเองนะคะยังไงคะให้พี่น้ำเชี่ยวดูแลได้นะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ นางฟ้ามีที่นี่ค่ะ จริง ได้เลยค่ะได้เลย
ไม่ไม่ว่าจะเป็นจมูกหน้าผากยกคิ้ว
ได้ทุกอย่างทุกศัลยกรรมทุกหัตถการ
ได้ทุกอย่าง
หรือว่าอยากจะมาพูดคุยเล่นๆ
ได้หมดเลย
หรือว่าอยากมาปรึกษาฟรีๆ
จีบได้ไหม
ไม่ได้
จีบจีบไม่น่ามี
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มี
ไม่ได้
ใครกล้าจีบรุ่นนี้แล้ว
แฟน อยากจะบอกว่าหมอเป็ดคิวทองม
ใช
ถูก
าก
่
ต้องเป็นแพทย์พรีเมียมนะคะ
อย่าเดินสุ่มสี่สุ่มห้ามาที่มาสเตอร์พีซเพราะอาจจะไม่ได้เจอคุณหมอนะคะให้จองเค่ให้จองปรึกษาที่คุณน้ำเชี่ยวโอน
ใช จองคิวก่อน
นัดคิวก่อนได้เลย
รี
เดี๋ยวให้ราคาพิเศษ
นะคะ ย้ำเลยนะให้ราคาพิเศษขออนุญาตหยิกด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะอ่ะ
ให้ราคาพิเศษ สัญญาสัญญา
ยังไงเคสนี้ค่ะของคุณเนยค่ะน้องต้องขออนุญาตฝากไว้ประมาณนี้ก่อนนะคุณผู้ชมค่ะแล้วเดี๋ยวห้าเดือนเรามาอัปเดตความสวยกันให้ชมอีกครั้งนะคะย้ำว่าเคสนี้ทำจมูกเทคนิค open ค่ะพร้อมทั้งการเสริมหน้าผากเทคนิคสองกล้องกับหมอเป็ดมาสเตอร์พีซของเราไปสำหรับวันนี้
ก่อนก่อนจากไปขอซูมหน้า before after หนึ่ง
ได้เลยคุณผู้ชมค่ะเป็นด้วยรูป before after นะคุณผู้ชมนะการเปลี่ยนแปลงที่ว้าวๆแบบนี้คุณผู้ชมค่ะไว้ใจค่ะแพทย์พรีเมียมมาสเตอร์พีซของเราได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ